จะมาแนะนำท่ายืดยืดขาครับเวลาปวดขาปวดเข่านะครับอันนี้จะใช้หุ่นหมอกิฟนะครับเดี๋ยวลองยืดขาให้ดูหน่อยครับให้นั่งท่าแบบนี้เลยครับนั่งข้างเตียงหรือโซฟาที่บ้านนะครับอย่างนี้นะฮะขาข้างนึงห้อยมานะครับเราจะยืดขาข้างซ้ายข้างที่เหยียดแบบนี้แล้วก็ก้มมือมือมาแตะเนี่ยอันนี้จะช่วยป้องกันเข่าเสื่อมแก้เข่าเสื่อมได้ด้วยนะครับแต่ว่าถ้าใครที่เสื่อมไปแล้วก็จะทุเลาลงได้นะครับแต่อันนี้จะใช้ได้ดีกับปวดขาตึงขาตึงสะโพกนะสิบห้าวินาทีนะครับอ่าลองลองเชิดขึ้นหายใจพักนิดนึงอ่ะ เป็นไงตึงไหม อันนี้ก็ยังไม่ตึงมากนะมันจะมีคนตึงกว่านี้อ่ะเดี๋ยวลองยืดอีกทียืดอ่ะยืดมือมาแตะนี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบสักยี่สิบวินาทีนะฮะอ่ะพัก นี่แล้วถ้าเราจะยืดอีกข้างนึงก็แค่กลับด้านอ่ะกลับด้านยืดอีกข้างนึง อันนี้เราก็จะยืดขาข้างที่วางขึ้นมาอย่างเงี้ยเนาะมีโซฟาก็ทำได้นะครับ แล้วก็ข้อสังเกตนิดนึงก็คือบิดข้อเข่าเข้าด้านในบิดข้อเท้าเข้าด้านในนะครับ เนี่ยสังเกตนิ้วโป้งนิ้วโป้งเข้าด้านในแบบนี้นะวาดมือมาแตะเลย อ่าวาดมือมาแตะ ยืดขานะครับ ส่วนที่มันจะได้ก็คือใต้ข้อพับเข่านะครับตึงมากนะใครทำท่านี้แล้วได้ผลยังไงเนี่ยคอมเมนต์แชร์ให้ดูหน่อยนะครับข้างละห้ารอบนะฮะ ข้างละห้ารอบนะครับ รอบหนึ่งก็ยี่สิบวินาทีอ่ะสมมุติครบยี่สิบแล้วก็พักหายใจนิดนึง แล้วก็ไปต่ออ่ะก้ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบเท่านี้คุณก็จะปวดขาน้อยลงครับใครลองทำก็ต้องได้ผลอย่างนั้นแน่นอนครับ